สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับประเด็นที่สำคัญที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือกองทัพยูเครนกำลังจะได้รับความช่วยเหลือก้อนใหญ่จากประเทศเยอรมนีส่วนการสู้รบในพื้นที่ต่างๆก็ยังคงมีความดุเดือดเป็นอย่างมากและสถานการณ์จะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่ของยูเครนกันบ้างนะครับซึ่งก็มีข่าวว่ากองทัพรัสเซียนั้นสามารถยึดพื้นที่ได้เพิ่มเติมโดยเมืองแห่งนี้มันก็อยู่บริเวณด้านหลังของเมืองกอฟลอฟกาหรือว่ามันอยู่บริเวณทางทิศใต้ของเมืองบักมุตนะครับจากเหตุการณ์เบื้องต้นนั้นทราบว่ากองทัพรัสเซียได้ทำการขุดอุโมงค์เข้ามาในแนวหลังของกองทัพยูเครนจากนั้นก็เกิดการประทะกันอย่างหนักหน่วงจึงทำให้ในจุดนี้ยูเครนก็จำเป็นต้องถอนทหารออกมาจากพื้นที่ครับซึ่งก็เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะน่าเสียดายสำหรับกองทัพยูเครนเพราะว่าการต่อสู้กันนั้นก็มีหลากหลายรูปแบบครับอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราคงต้องติดตามสถานการณ์การรบในพื้นที่แห่งนี้กันต่อไปครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูการรบกันที่ชาชีพยากันต่อในจุดนี้มีข่าวว่ามีการต่อสู้กันอย่างหนักเช่นเดิมโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารได้กล่าวว่ากองทัพรัสเซียต้องการบุกมายึดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของยูเครนให้ได้และถึงแม้ว่าระยะทางจะดูไม่ไกลมากแต่ก็คาดว่ายูเครนจะสามารถปกป้องเส้นทางดังกล่าวได้ในระยะเวลาที่นานพอสมควร ทั้งนี้ก็เพื่อรออาวุธและกำลังเสริมต่อไปครับอย่างไรก็ตามในพื้นที่แห่งหนึ่งใกล้เมืองชาชีพยาทหารยูเครนจากกองพันจู่โจมที่สองสองห้าและกองพันนาวิกโยธินที่สองสองสามสามารถตีฝ่าวงล้อมของทหารรัสเซียเข้าไปช่วยเหลือทหารยูเครนกลุ่มหนึ่งที่ถูกปิดล้อมเอาไว้โดยทหารกลุ่มดังกล่าวนั้นก็สามารถอดทนทำการตั้งรับมาได้เป็นระยะเวลานานกว่าเจ็ดสิบวันเลยครับ ทั้งนี้ปฏิบัติการดังกล่าวได้ใช้ระยะเวลานานกว่าสองเดือนเพื่อที่จะบุกทะลวงวงล้อมของทหารรัสเซียเข้าไปช่วยทหารยูเครนที่ถูกปิดล้อมในขณะที่ทหารยูเครนจากกองพันจู่โจมที่สองสองห้าพยายามเคลียร์เส้นทางนักสู้ชาวยูเครนที่ตกอยู่ในวงล้อมก็ได้ทำการตั้งแนวป้องกันเอาไว้พวกเขาพยายามขับไล่การโจมตีของทหารรัสเซียอยู่ตลอดเวลา ส่วนเส้นทางส่งเสบียงเพียงอย่างเดียวของยูเครนก็คือโดรนซึ่งยูเครนนั้นก็ได้ใช้ส่งกระสุนน้ำและอาหารครับ แม้ว่าทหารยูเครนจะได้รับบาดเจ็บและได้รับแรงกดดันจากรัสเซียอย่างต่อเนื่องแต่ว่านักสู้ชาวยูเครนก็สามารถรักษาตำแหน่งของตนเอาไว้ได้ซึ่งในที่สุดพวกเขาก็ทำสำเร็จตำแหน่งที่ตั้งรับของยูเครนยังอยู่เส้นทางยังไม่ถูกปิดกั้นซึ่งเป็นการต่อสู้อย่างทรหดของทหารยูเครนครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูผลงานการรบของทหารยูเครนในบริเวณพื้นที่ของซาปอริเซียกันบ้างนะครับในวันนี้พบว่ากองทัพยูเครนนั้นสามารถทำลายรถถังหลักแบบ ที เก้าสิบ เอ็ม ของกองทัพรัสเซียได้โดยการใช้กระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรยิงโจมตีรถถังคันดังกล่าวของกองทัพรัสเซียแอดมินไม่มั่นใจว่ารถถังคันนี้จะเป็นรถถังที่ถูกจอดทิ้งร้างเอาไว้หรือไม่นะครับเพราะว่าไม่เห็นพวกมันขยับเขยื้อนแต่อย่างใดแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ต้องชื่นชมทหารยูเครนที่พวกเขาสามารถยิงปืนใหญ่สนามได้อย่างแม่นยำมากเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวในจุดนี้แอดมินขอเสริมให้นิดนึงนะครับจริงๆแล้วกระสุนที่ทางการของยูเครนใช้มันเป็นกระสุนปืนใหญ่อัจฉริยะแบบโบฟอร์ด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรโบนัสครับโดยกระสุนชนิดนี้มันจะมีระยะยิงไกลสุดอยู่ที่ สามสิบห้า กิโลเมตรในกระสุนปืนใหญ่หนึ่งนัดก็จะมีลูกระเบิดย่อยอัจฉริยะจำนวนสองลูกนะครับซึ่งลูกระเบิดย่อยสองลูกนี้มันจะติดตั้งเซ็นเซอร์ที่สามารถเอาไว้ค้นหารถถังยานเกราะของศัตรูได้และเมื่อมันพบเป้าหมายมันก็จะทำการจุดชนวนระเบิดตนเองและส่งหัวกระสุนพุ่งเข้าสู่รถถังของกองทัพรัสเซียต่อไปครับจะเห็นได้ว่ากระสุนชนิดนี้มันมีจำนวนมากถึงสองนัดดังนั้นโอกาสที่จะทำลายรถถังของฝ่ายศัตรูก็ถือได้ว่าเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมสำหรับข่าวต่อมาก็ถือได้ว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับกองทัพยูเครนนะครับโดยในครั้งนี้พวกเขาได้โจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียมุ่งเป้าไปที่โรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียในแคว้นโวโกกาดและจากข้อมูลเบื้องต้นพบว่าทางการของยูเครนได้ใช้โดรนกามิกาเซ่จำนวนห้าลำโจมตีเป้าหมายดังกล่าวนะครับอย่างไรก็ตามกองทัพรัสเซียนั้นก็ไม่สามารถสกัดกั้นโดรนของยูเครนได้แล้วก็ทำให้คลังน้ำมันของพวกเขาเกิดเพลิงไหม้ขึ้นอย่างรุนแรงครับ ส่วนการโจมตีโรงไฟฟ้าของกองทัพรัสเซียก็เกิดขึ้นในสองพื้นที่ก็คือที่รอสตอฟออนดอนและก็ในภูมิภาคเคิร์ดครับทางการของยูเครนยังคงทำการตั้งรับภายในประเทศเพื่อที่จะไม่ให้กองทัพรัสเซียนั้นสามารถรุกคืบได้มากนักส่วนการโจมตีในแนวหลังยูเครนก็พยายามที่จะใช้อาวุธระยะไกล จำพวกโดรนแบบกามิกาเซ่คอยตัดกำลังกองทัพรัสเซียในแนวหลังต่อไปครับซึ่งจริงๆแล้วแอดมินก็อยากจะนำเสนอข่าวดีให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังทุกวันนะครับยกตัวอย่างเช่นยูเครนนั้นสามารถยึดพื้นที่กลับคืนมาได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการรบกันก็ต้องมีทั้งการรุกและการรับอย่างไรก็ตามแอดมินก็ยังคงเชื่อมั่นในกองทัพยูเครนว่าพวกเขาจะสามารถสู้ต่อไปได้และจะทำให้กองทัพรัสเซียจำเป็นต้องถอยร่นกลับไปได้ในที่สุดครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ทางการของยูเครนมีความพร้อมทั้งในด้านกำลังพลและในด้านอาวุธแอดมินก็มั่นใจว่าพวกเขาจะทำได้อย่างแน่นอนครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่สิบกรกฎาคมฐานราบก็เสียชีวิตไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย นาย ยานเกราะ สิบเอ็ด คัน รถขนส่งทางการทหาร ห้าสิบเจ็ด คัน รถถัง สอง คัน ปืนใหญ่สนาม สามสิบหก กระบอก โดรน ห้าสิบเอ็ด ลำ และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีก สาม ระบบครับ ในภาพรวมแล้วก็ถือได้ว่ากองทัพรัสเซียเสียหายไม่น้อยเพราะว่าพวกเขาได้สูญเสียทหารราบเกินกว่า หนึ่งพัน นายมาหลายสัปดาห์ติดต่อกันแล้วครับส่วนปืนใหญ่สนามซึ่งเป็นอาวุธที่สำคัญก็ถูกทางการของยูเครนสามารถทำลายลงได้เป็นจำนวนมากสิ่งนี้จะทำให้ประสิทธิภาพการรุกของกองทัพรัสเซียต้อง drop ลงอย่างแน่นอนครับเอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวดีของยูเครนกันบ้างซึ่งประเทศเยอรมนีนั้นก็ได้ประกาศความช่วยเหลือยูเครนชุดใหม่เป็นมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านยูโร โดยความช่วยเหลือที่สำคัญสำคัญก็จะประกอบไปด้วยอาวุธเหล่านี้ครับหนึ่งก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบแพทริออตจำนวนหนึ่งระบบพร้อมลูกขีปนาวุธสองก็จะเป็นกระสุนปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรจำนวน สี่หมื่นสี่พัน นัดและมีกระสุนสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเกพาดจำนวน เก้าพัน นัดเครื่องแจมสัญญาณโดรนแบบประทับบ่าจำนวน สองร้อย ชุดโดรนลาดตระเวนจำนวน สามสิบ ลำเรือโดรน สิบ ลำรถถังกวาดทุ่นระเบิดจำนวน สี่ คัน ระเบิดควัน เก้าหมื่นสามพัน นัดกระสุนขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ห้าหมื่นแปดพัน นัดและอาวุธอื่นๆอีกจำนวนมากครับก็ถือได้ว่าเป็นการช่วยเหลือแก่ยูเครนชุดใหญ่สิ่งนี้ก็จะทำให้ยูเครนนั้นมีขีดความสามารถในการปกป้องตนเองจากการรุกรานของกองทัพรัสเซียได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับก่อนจากการแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ